ครับสวัสดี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 ครับ อ่า
ค่ะวันนี้พาน้องๆมาแจ้งความใช่ไหมครับพี่พี่กันขา
ครับก็วันนี้นะครับน้องๆเนี่ยกลุ่มนักแสดงนะน้องเนี่ยเขามีผู้จัดการนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการของนักแสดงเนี่ยที่เป็นดาราดังเลยนะ ก็ น้องเนี่ยเขาถูกคุกคามนะเขาเรียกว่าคุกคามทางเพศพฤติกรรมก็คือมีการจับเนื้อจับตัวบางคนอาจจะเอ้ยปกติหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยผมก็เลยถามเน้นในเรื่องของการจับเนี่ยน้องเขาบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมของการลูบต้นขา นะครับบางคนเนี่ยถูกจูบถูกดึงไปจูบแต่ไม่ได้สมัครใจนะต้องบอกอย่างนี้นะถูกดึงไปจูบน้องเนี่ยเขาก็พยายามกลับบ้าน นะก็ตามไปดึงเขามาจูบอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณหน้าบ้านนะครับนะส่วนบางคนเนี่ยก็ถูกกอดเรื่องการทำงานเอ่ยก็อย่างเช่นมีคอสตูมอยู่แล้วแต่ตัวของทางผู้จัดการเนี่ยก็เอามือไปปัดปัดรูปโดนเนินหน้าอกเขารูปโดนข้างหลังเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจเขามีโอกาสได้คุยกันหลายคนก็รู้สึกว่าอ้าวเรื่องนี้ฉันก็โดนเอาเรื่องนี้ฉันก็โดนกลายเป็นว่าน้องๆที่อยู่ใน ในสังกัดเนี่ยโดนกันหลายคนนะครับซึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ย มัน มันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วรู้สึกไม่อันตรายมันรู้สึกว่าอันตรายบางคนเนี่ยเขาก็มีการ ยกเลิกสัญญา แล้วก็ลงในสัญญาด้วยว่ามันมีพฤติกรรมของ sexual harassment นะคือการคุกคามทางเพศนะครับซึ่งทางตัวของผู้จัดการเองเนี่ยเขาก็ ยอมรับในส่วนนี้นะครับซึ่ง น้องเขาก็ปล่อยผ่านไปเนอะแต่มันมีบางจุดที่เขารู้สึกว่าแบบต้องออกมาเรียกร้องก็คือว่ามีการไปพูดเขาว่าน้องเนี่ยเขายินยอมเองน้องเขาสมัครใจอะไรต่างๆนานาเนอะซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขานิ่งต่อไปเนี่ยเขาก็ ก็จะต้องตกเป็นจำเลยสังคมอย่างที่ถูกกล่าวหานะครับเวลานี้เขาก็เลยว่าอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนก็เลยรวมแรงกันมาวันนี้ ก็มาขอความช่วยเหลือที่ผมผมก็ประสานทางท่านผู้กำกับสน.คันนายาวแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีในวันนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
อืม
โดนลวนลามแต่ละคนใกล้เคียงกันเท่าไหร่
อ่า คือไทม์ไลน์ของแต่ละคนเนี่ยก็ใกล้ๆกันนี่แหละครับอยู่ในช่วงเวลาในในระยะปีนี้ก็มีนะต้นอ่าปลายปีที่แล้วก็มีนะครับซึ่ง
อืม
สิ่งที่หลายน้องๆหลายคนที่อยากจะประชาสัมพันธ์บอกก็คือว่าอยากให้คนเขารับรู้นะว่าการที่จะไปอยู่กับ ผู้จัดการหรือผู้ดูแลนักแสดงหลายๆท่านเนี่ยก็ อยากให้ดูเรื่องสตอรี่เก่าๆนะครับนะว่าเคยมีเหตุการณ์อะไรไหมเช็คให้ดีก่อนเพราะตอนนี้บางคนก็ยังติดสัญญาอยู่นะบางคนก็อยากรู้สึกว่าเอ้ยพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็อยากจะเลิกสัญญาด้วยนะครับก็ก็เดี๋ยวเรามาดูกันหา
แส
ผู้เสียหาย
แนวช่วยกัน
แสดงว่านักแสดงก็ตอนนี้ก็มีมีบางคนที่มากกว่าหนึ่งครั้งที่โดนอนาจารไหมครับพี่
มีทั้งหมดกี่คนนะคะ
เอ่อถ้าถ้าโดนในลักษณะการลูบขาบางคนเนี่ยโดนลูบขา โดนจูบโดนกอดโดนอะไรเงี้ยคือคนนึงเนี่ยมันมันหลายครั้งนะแต่มันเปลี่ยนพฤติกรรมคนละแบบนะครับนะก็มาในเชิงแบบว่าเนียนๆแต่หลายคนพอมันรู้ว่าเอาฉันก็โดนนี่ฉันก็โดนนี่มันมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันผิดปกติละ
รุนแรงสุดนี่คืออะไรคะทำกันท่าไห่น
อา ที่ผมฟังเนี่ยมีการจูบนะ
อืม
นะครับมีการจูบนะครับ
น้องครับบอกผู้เสียหายสักคนได้ไหมฮะขอขอเล่าเหตุการณ์
วันวันนี้วันนี้มีใครมาบ้างด้วยอะค่ะ
อ่ามา อ่านี่ครับอ่าเดี๋ยวให้
อันนี้น้อง
น้องกุ๊กน้อง
ทราบว่ามีใครมาบ้าง
น้องไข่มุกกับน้องพาวเล่าก็ได้มา
อ่ะ
ค่ะ ก็ เอ่อ มีการจับ ขอจับมือค่ะตอนอยู่บนรถ แล้วก็ขอกอดตอนอยู่บนรถค่ะ
อืม
ตอนที่อยู่ด้วยกัน สอง คน ซึ่งหนูก็ถามเขาว่า เอ่อ จับทำไมเหรอ กอดทำไมเหรอ เขาก็บอกว่า อืม เขาก็ไม่พูดอะไรค่ะ แล้วหนูก็บอกว่า "ก็กอดไปแล้วเหรอ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่า "ก็มันไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นมีคนอยู่เยอะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้อยู่กันแค่
อืม
สอง คนค่ะ"
เหตุการณ์เกิดเมื่อไหร่เอ่ย
อืม
เกิดประมาณเดือนกุมภาค่ะ
ที่ผ่านมานี้เลย
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานี้เลยค่ะ
อืมซึ่งตอนที่เขาขอทำอย่างเงี้ยสติเขาครบทุกอย่างไม่ได้เมาหรืออะไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้เมาค่ะ
อืม
แล้วเวลาที่ไปที่บ้านเขาอะค่ะ เขาก็ เอ่อ ตอนนั้นหนูพาพี่ชายไปด้วย
อืม
แล้วเวลาที่พี่ชายหนูเข้าห้องน้ำอะค่ะ เขาก็จะดึงหนูไปกอด แล้วก็ไปจับมือค่ะ
อืม
พฤติกรรมการชักชวนเขาไปร่วมกับในกระบวนการของเขาเนี่ยกระบวนไปอยู่ในในของเขาในเครือเครือข่ายเขาเนี่ยเขามีวิธียังไงให้เราเข้าตรงนั้นแล้วสมัครเข้าไปหรือยังไง
อือให้เข้าในสังกัดใช่ไหมคะ
ครับ
คือเขาทักไอจีหนูมาประมาณ เจ็ด เดือนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าหนูไม่ได้มีความคิดที่จะมาอยากอยู่ในวงการนี้เลย แต่ว่า เอ่อ เขาทักมา ตื๊อมาบ่อย ๆ แล้วก็เห็นว่าเป็นผู้จัดการของดาราที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วย
อืม
หนูก็เลยไว้ใจเขาค่ะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้กับเขา
อืมไข่มุกอยู่กับเขามานานแค่ไหนแล้วครับ
นานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ หก เดือนค่ะ
อืม
นอกจากที่มีพฤติกรรมการล่วงละเมิดแล้วเอ้ยล่วงเกินอย่างนี้แล้วยังอื่นยังมีการชักชวนเหมือนกับแบบชวนไปหลับนอนอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
เขาชวนไปนอนที่บ้านค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อ มานอนที่บ้านเขาได้ จ่ายแค่ ค่าน้ำค่าไฟก็พอเพื่อที่จะมา
อืม
เอ่อ เวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นต่าง ๆ ก็ เขาก็อ้างไปอะ
อืม
มี
ค่ะ
ในหก
แล้วเราไปไหม
มีเสนอข้อแลกเปลี่ยนอะไรบ้างไหม
อืม
ไม่มีค่ะ
อืมในหกเดือนที่ผ่านมาเรานับครั้งได้ไหมครับว่าประมาณกี่ครั้งที่เรา
ไม่มี
โดนแบบนี้
รู้สึกว่าเอ่อโดนเขาคุกคาม
ถ้าจับมือบนรถเนี่ยประมาณ สองสาม ครั้งค่ะ แล้วก็กอดประมาณ
อืม
สองสาม ครั้งบนรถ
อืม
เอ่อ ตอนอยู่ที่บ้านเนี่ย หนูไปบ้านเขา แล้วเขาทำแบบนั้นประมาณ สอง ครั้งค่ะ
ตอนตอนที่เขาชวนไปที่บ้านค่ะหนูได้เคยไปค้างที่บ้านเขาไหม
ไม่เคยไปค้างที่บ้านเขาเลยค่ะ แล้วไม่เคยไปคนเดียวด้วยค่ะ
อืม
จะพาพี่ชายไปตลอดค่ะ
อืมเราเก็บมานานไหมครับกว่าที่เราจะพูดเรื่องอันนี้กับแบบคนรอบข้างเรา
กล้าพูดออกมา
เอ่อ เก็บมานานมากค่ะ
อย่างบางคนโดนหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยเราโดนบ้างไหมคะ
หนูนี่แหละค่ะที่โดนหึงหวง
อืม
เอ่อ หนูจะมีการเวิร์กช็อปกับเพื่อนผู้ชาย หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการกอดกันอะไรกันปกติ เพราะว่าเราเล่นเป็นเพื่อนกัน
อืม
เขาก็บอกว่าแบบ เออ เห็นแล้วเลือดขึ้นหน้าเลยตาขึ้นแบบเหมือนร้อนขึ้นหน้าเลย
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้หนูไป ทานข้าวกับเพื่อนนักแสดง
อืม
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครรู้ที่อยู่ของหนู เอ่อ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ฟอกับ
อืม
นักแสดงชายท่านอื่นด้วยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเราฉีกสัญญาเลยไหมคะไข่มุก
ฉีกสัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
เราเซ็นไปกี่ปี
ห้า ปีค่ะ
ห้าปี
อืม
มีกี่คนครับนอกจากที่มาสามคนนี้นอกที่เราจะได้ยินพฤติกรรมแบบเนี้ยกี่คนที่โดนผู้เสียหายทั้งหมด
เอ่อ กี่คนนะที่เขาเจ็ดค่ะประมาณเจ็ด
เจ็ด ตอนนี้ประมาณ ประมาณเจ็ดคนวันนี้มีใครมาบ้างขอ
กล่าว
ขอ
กล่าว
ของไข่มุกมีมีตรงไหล่ไหม
มี เอ่อ แล้วก็มีจูบไหล่ตอนที่อยู่ในกองถ่ายค่ะ คือ เอ่อ เขามาจูบหน้าผากก่อนค่ะ ตอนนั้นเล่นซีนหนึ่งแล้วเขา เขาก็อ้างว่า อ๋อ ทำดีมาก เขาก็เลยมาให้รางวัล
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ใช่รางวัลที่เราอยากจะได้ อยู่ๆเขาก็มาจูบหน้าผาก
อืม
ทั้งต่อหน้าและลับหลังคนอื่นด้วยไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
เอ่อ ตอนนั้นเป็นต่อหน้าคนทั้งกองเลยค่ะ มีมีคนในกองเห็นอยู่
โอ้
แล้วก็
อืม
เอ่อ หนูก็นั่งอยู่บนโซฟาค่ะ แล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้า แล้วเขาก็โน้มตัวมาจูบที่ไหล่หนูค่ะ
พี่วางแผนบ้างไหม
แล้วพอหนูหันไปเขาก็ถามว่ารักพ่อไหม
การเข้าหาไปเขาทำตัวเป็นไงทำตัวแบบเป็นตุ้งติ้งหรือทำตัวแมนๆเลยไหมหรือไง
ถามนิดนึงครับน้อง
ต้องบอกตามตรงว่าตอนแรกเลย แรกสุดเลยหนูคิดว่าเขาเป็น
เป็น แอล จีบีที
เป็นคุณแม่
อืม
หนูไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะพอ
อืม
พอวันที่มาเจอเขาครั้งแรกค่ะ เขาก็พาแฟนเขามาด้วย
อืม
หนูก็เลย อ๋อ เป็นผู้ชายแต่เขามีแฟนไง หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะอันตรายอะไรขนาดนั้น เพราะเขาก็มีแฟน
เขามีพฤติการข่มขู่อะไรไหมครับ
ทุกครั้ง
เวลาถ้าเกิดเวลาเราขัดขืนหรือเราไม่พอใจว่าเราเขามาแตะเนื้อต้องตัวข่มขู่อะไรมีการแอบอ้างคนนั้นคนนี้บ้างไหมครับ
เขา เอ่อ เขามักจะพูดในเชิงที่แบบว่าถ้าเราดื้อไม่เชื่อฟัง เราก็อยู่เงียบๆอยู่ที่บ้านไปไม่ได้งาน
อื
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ม
คือถ้าไม่ฟังเขาแล้วดื้ออะ เขาจะบอกว่าแบบก็เนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ฟังไงก็เลยไม่มีงานอยู่เฉยๆไปอยู่บ้านไปเหงาๆ
มีการข่มขู่อ้างอิงถึงบุคคลที่สามไหมครับว่าถ้าเกิดว่าดื้อไม่ฟังแล้วจะไป
ทุกครั้งที่เกิดเรื่อง
บอกคนนั้นคนนี้หรือสกัดดาวรุ่งไม่ให้เกิดในวงการอะไรแบบนี้มีไหมครับ
เอ่อ เขาก็จะมีการพูดเรื่อยๆอะค่ะว่าเขารู้จักผู้จัดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ขอไม่ ไม่พาดพิงถึงบุคคลอื่นนะคะ แต่ว่าเขาก็ เขาก็พูดอยู่เสมออะค่ะ แล้วเวลาที่ไปกินข้าวกับผู้จัดหรือดาราท่านไหน คือเขาก็จะถ่ายรูปคู่ แล้วก็ส่งมาให้หนูดูเสมอว่าแบบเออเขารู้จักคนเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่า อย่า อย่าทำอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เขาให้ทำ
แล้วฉีกสัญญาฉีกสัญญานี่เขามีการฟ้องเราไหมจะฟ้องเราไหม
อืม
ค่าเสียหาย
แบบฉีกแล้วขู่เราอะไรเงี้ยมีฟ้องเราไหม
เอ่อ หนูได้ข่าวมาว่าเขาจะฟ้องเพจที่ลงรูปเขาอยู่นะคะ แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง
แล้วเรื่องฉีกสัญญาเราเขาบอกว่าถ้าเกิดเราฉีกเราก็จะฟ้องเรามาสัญญาไม่ครบอะไรเงี้ย
ไม่ฟ้องค่ะ ไม่ฟ้อง เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะฟ้องค่ะ
อืม
ไม่ได้ขู่
ที่ที่
หลังจาก
อะไรใช่ไหม
ไม่ได้ขู่ค่ะ
ฉีกสัญญาไปแล้วเขาข่มขู่หรือคุกคามอะไรเราเพิ่มเติมบ้างไหม
หลังจากฉีกสัญญาแล้วก็มีครั้งล่าสุดที่คุยกันก็คือวันที่งานกาล่างานภาพยนตร์ผู้เช่าค่ะ
อืม
เอ่อวันนั้นเขาเหมือนเดินมาทัก เหมือนทักพี่พาว่าแบบ เอ่อจะด่าทีเดียวเลยแล้วก็พูดประมาณว่าก็ขอให้มึงไปได้ดีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหนูรู้สึกว่าการที่เขาพูดแบบนั้นนะคือเขาไม่ยอมรับเลยว่าเขาทำอะไรผิดไปแล้วเหมือนเขาไม่ได้สำนึกอย่างที่เขาพูดอะค่ะตอนแรกเขาขอโอกาสพวกเราแล้วแล้วเราก็ให้โอกาสเขาแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขายังมาพูดแบบนี้กับเด็กอีกอะ หนูก็เลยรู้สึกว่ามัน มันยอมกันไม่ได้แล้วค่ะ
อันนี้คือมันเป็นแผลใจให้กับเราแล้วก็เพื่อนๆเลยไหมครับ
เป็นเป็นแผลใจมากค่ะ
อืม
พี่พี่ขออนุญาตสอบถามด้วยความเคารพนิดนึงคือมีผู้เสียหายที่บอกว่าเจ็ดคนเลยใช่ไหมครับ
เป็นแผลใจมากๆค่ะ
มีอะไรที่มันแบบเกินเลยหรือมากไปกว่านี้ไหมครับในผู้เสียหายทั้งเจ็ดคน
อืมจูบหอมอย่างเงี้ยมันมีเกิน
มีเกินกว่านี้ไหม
อืม ถ้าเป็นผู้เสียหายที่ได้ยินมานะคะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมีมีคนที่ถูกจูบค่ะ
อ่า
มีมีมากกว่าจุดจุดมีความรู้สึกมากกว่า
อย่างนี้อันนี้ที่ผมคุยนะตอนนี้ detail ในส่วนของที่น้องๆเล่าให้ฟังก็น่าจะ max สุดในส่วนของการจูบ
อืม
นะแต่ในส่วนของ detail อื่นๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่ามีใครที่ลึกๆแล้วยังไม่บอกไหมหรือว่ามีหรือไม่มีนะครับแต่อย่างนี้ละกันคือไหนๆวันนี้มันก็เป็นข่าวแล้วเนอะนะก็ถือว่าผมเข้ามาช่วยเรื่องนี้แล้วนะก็ให้ทุกคนละกันใครที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะท่านก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะทางผมเนี่ยก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับเพราะวันนี้น้องๆเนี่ยเขารวมตัวมากันถึงเจ็ดคนแล้วนะครับก็ถ้ามีใครนะที่เจอพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้แล้วต้องการความช่วยเหลือท่านทักมาแล้วกันเราก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับ
ตัวของพี่กันเองก็คือได้สืบประวัติของผู้จัดการท่านนี้ไหมคะ
ก็พอมีทราบโปรไฟล์บ้างครับพอมีข้อมูลบ้างตอนนี้นะครับก็จากที่สอบถามมาก็เนี่ยอย่างที่น้องๆเล่าให้ฟังเนี่ยก็ก็มีลักษณะประมาณนี้
อืม
ค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะถ้าเกิดว่ามีใครมาชักชวนให้เข้าไปในสังกัดหรือว่าเข้ามาในวงการก็เช็คประวัติให้ดีค่ะเพราะว่าอย่างตัวมุกเองก็ไม่ได้เช็คอะไรคือเห็นว่าเขาเป็นผู้จัดการดาราอยู่แล้วก็เลยเชื่อใจเขาแต่พอเซ็นสัญญาแล้วก็เข้าไปค้นประวัติเขาอีกทีหนึ่งเนี่ยก็พบว่ามี ข่าวติดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากทุกคนนะคะเข้าไปเช็คข่าวก่อน
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องถึงที่สุดไม่มีการเคลียร์ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะตอนนี้
อืม
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะเพราะว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีค่ะ
อืม